สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์ก็ได้มีโอกาสดีเนาะค่ะเนาะ น้องชายเพิ่นโทรไปว่าหลานบอกเลขแล้วเด้อ ยายพินเอ้ยเจ้าอยากมาเอาเจ้าก็มาเอาเด้อไปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ หลานชายบอกเลขแล้วว่าซั่นว่ามื้อนึงเพิ่นก็บอกถูก วันนี้เพิ่นบอกอีกแล้วเจ้าสิมาเอาก็มาเอาว่าซั่น แม่พิมพ์ก็เลยมีโอกาสดีเนาะค่ะเนาะได้มาเยี่ยมเพิ่นฮอดเฮือนฮอดซาน เบิ่งที่ละเฮือนเพิ่น ไปเก็บหมากไม้หมากไหลมาแต่เมืองนอกก็เลยมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเบิ่งโลด เอฟ ซี เอ้ยคนขยันบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ เมียอยู่บ้านก็เทิงเฮ็ดนา ขยันก็มีแต่รวยเนาะค่ะเนาะเทิงโศกเทิงลาภก็มีตลอด นี่ล่ะแม่พิมพ์ก็มีโอกาสดีเนาะเพิ่นก็หาแนวมาให้เอื้อยกับอ้ายกินมาเยี่ยมเพิ่น เพิ่นน่ะเฮือนเพิ่นกำลังเฮ็ด
เก็บเก็บในความคิดในความฝันน่ะเก็บเต็มตาแล้วแต่ว่าเป็นหยังเก็บคือบ่เต็มตา มันเบิ่งกระตากระตาหัวทางใต้
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ตกเป็นปีมากก็ได้ไปนอกไปเก็บหมากใหม่เนาะค่ะเนาะไปสองสามเดือนนี้แล้ววะ ไปสุปีจ้ะ จนมีเงินมีทองมาซื้อที่ซื้อหน้าซื้อเฮือน
กล้วยต้นนี้เจ้าเสียบ่ มันทนอีหลีเอา จักลมจักหงายจักขวมมันอยากไงเลยเอาไปมา
มุนหมดอะเด้
งัดขึ้นงัดลงมันกี่ต้นซ้ำนี่จนมันสามารถบืนบืนเหลือเป็นเป็นเป็นหมากได้เอา
อืม เอ้า แสดงว่ากล้วยน้ำโศกได้เนี่ย
กล้วยต้นนี้
โอ้เป็นมากเลยแม่
สี่ปีแล้วมันสิตายแล้วบ่ตายแล้วนี่
กล้วยมากเฮ็ดมุนมุนจนแบบ
กล้วยแล้ว
น้องชายว่า
นี่ได้บัดนี้มันขึ้นมาใหม่ได้นี่โคตรขึ้นมาใหม่
มันล้มมันลุกขึ้นมาอีก
กล้วยต้นนี้มันเป็นตาตายแล้วมันบ่ตายว่าซั่น
เมื่อกี้เล็กน้อยเขามาฟัน มันก็ปุ้งขึ้นมาอีก
ล่มปานใดก็หงายขึ้นมาคือเก่าว่าซั่น
มันก็ได้ออกออกนี่เขาจะเป็นหมากเขาจะเป็นหมากปีนี้
คือจังว่ามันมันยังไงข่อยได้กินมามันน่ะแม่แบบข่อยก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่า
อืม
ที่จริงมันเกิดแต่ต้นม่วงนี่มันจะบ่ใหญ่เด้ ว่ามันบ่ขึ้นเลย ที่ต้นนั้นสีเหลี่ยมแหลมหน่อยๆเห็นได้สิฟัน
ว่ามันมีเลขอยู่บ่น้อนี่ <laughs> เอ้า
มีเหล็กตัวนั้นมัน
มีเลขอีหลี
ปีบ่ใหญ่เกี่ยวเดี๋ยวเลยต้นน้อยก็ตัดตัดแล้วก็ปรุงมาอีกเอา
เดี๋ยวสากล้วย กล้วยต้นนี้มีประวัติได้ เอฟ ซี เด้อบางคนอ่ะ
นี่มาเป็นหมากเอามาแต่นอกวันกดไปมันน้อยๆนึงกลับมาอีกเอาเป็นหมากเอาเสื้อบัน
มีฮอดเลขเด้ออย่าเว้าเล่นเด้อนี่แม่พิมพ์ทายทำเอาแล้วนี่เลขนี่
ยังว่าไงมันโอ้มันทรหดดีกล้วยต้นนี้
กล้วยมหัศจรรย์ว่าซั่นล้มลงแล้วก็บ่ตาย เอฟ ซี เอ้ยมันก็หงายขึ้นมาก็ ตั้งขึ้นมาอีกนี่ผู้ใดเห็นเลขนำกันบ่เนาะค่ะเนาะนี่
จักไก่จักเป็ดแล้วมาแหบมากินมัน
สมสิตายแล้วก็บ่ตายว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ อืมผู้ใดเห็นเลขบ่เนาะ เห็นคือกับแม่พิมพ์บ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตู้นี่ไกลก่อนเดี๋ยวเราสิห้องใส่อีก
อยู่ดีๆก็มีคนมาแซวอีกแล้วน้องชายแม่พิมพ์นี่ล่ะ เอาไปจังไดเนาะคือจังว่าไปนอกมาหมานเถอะบ่มื้อนี้หึได้หลายบ่นี่
พอพอจะใส่
โอ้ยได้ต่อหอดเฮือนหอดซ่านจนมีแต่หมู่แซวเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะพ่อมดเด้อค่ะเด้อเราไปนอกซุปีเนาะไปเทื่อละสามเดือนแม่นบ่พ่อมด
ครับครับสามเดือน
สามเดือนก็มาแม่นบ่จ้ะ
ครับสามเดือนทอดละ
อืมปีหนึงปีหนึงก็ได้เทื่อละสองสามแสนก็เอาแล้วเนาะ เทิงมาถือเลขแม่นบ่
เออเหล็กกันเลย
เลขก็ถือตลอดจักสิว่าจังใด เอฟ ซี เบิ่งโลดนี่คนขยันเด้อค่ะเด้อกำลังต่อเฮือนต่อซ่านออกอีกคือเก่าล่ะ เบิ่งโลดหน้า หน้าคนหมานคนโศกคนขยันเด้อค่ะนี่ยามก็เทิงเฮ็ดนา จักว่าปลูกข้าวโพดจักหยังแหน่
สุอย่าง
ทุกอย่างเนาะบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อ โอ้ย เอาคือว่างวดมื้อนึงก็ถือเลขเว้าสู่ฟังแหน่
เอ้ยมีแต่เมียเพิ่นละซื้อเพิ่นถือกอยู่ผมก็ซื้อแหน่บ่ซื้อแหน่นั่นล่ะ
อืม ไปอยู่เมืองนอกก็ฝันดีแม่นบ่จ้ะ
โอ้ยวังมาน่ะกักตัวนั่นน่ะ
อืม
โอ้ยบ่โทรบอกเมียมันบ่ทันเขาสามตัวรวดเลยเบอร์ห้องอะเบอร์ห้องเงินกักตัวนะอยู่พัทยาน่ะ
ปัด ปัด
ถือสามตัวหมู่เขาซื้อถือสามตัวพุ่น
โอ้ยคือบ่โทรมาบอกแม่พิมพ์นำแน่เนาะ
สามตัว โอ้ยเสียดายอยู่ว่าซั่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียดายแฮงเด้อ
เบอร์ห้องซ้ำ
อืมตรงๆเลยบ่จ้ะ
ครับตรงๆ
ป้าเสียดายแฮงเนาะ แล้วว่าจังใดอันหมู่เพิ่นว่าว่าจังใดจ้ะ
ที่แรกกันซุ่มไปเก็บไม้มันกันแล้วไปนอนอยู่ข้างห้องกันบัดนี้ ห้องแต่นอนคืนแรกน่ะคล้ายๆกับห้องแต่ง่อยลงน่ะมันก็มีคือจังคนย่างกายขาไปนี่ แล้วเบิ่งว่ามันหมู่นอนนำกันบ่แม่นบัดนี้
อืม
ได้หันไปมันหันมันลุกบ่ได้บัดนี้ ลุกบ่ได้บัดนี้ก็เลยทมน้ำลายใส่บนนอนเขานั่นล่ะจังลุกได้
โอ้ย
บัดนี้ยามมื้อเช้าหมู่นอนข้างห้องกันน่ะ ก็เลยไปถามเราเราว่า ถามเราว่ามีหยังผิดแปลกบ่ว่าซั่นเมื่อคืนนี่เราว่าโอ้ยมีมีว่าซั่นโอ้ยทางนี้ก็มีคือกันว่าซั่นดอก
อืม
ทางนี้ก็มีเฮ็ดไหนล่ะบัดนี้ ข่อยบ่หลับเลยเด้ว่าซั่นเปิดไฟนอนเบิดคืนบัดนี้ บัดก่อนมื้อจะมาบัดนี้ หมู่อยู่อยู่นำกันข้างห้องกับมันก็กวนอยู่หั่นล่ะ มื้อจะมาน่ะมันมาบอกเลขสามตัวเบอร์อยู่หน้าห้องถึกบัดถึงสามตัว
อื
มือมือมือก่อนจะมาน่ะ
ม บอกสามตัวตรงๆเลยบอกพอตุ
ครับบอกสามตัวมันมันมันซี้ใส่แอร์ที่แรก
สาธุ จ้ะ
มันฝันว่ามันผีผู้หญิงนั่นบอกมันว่าเป็นซี้ใส่แอร์เบอร์แอร์มันเปิดเท่าใดมันซั่นเปิดเท่าใดว่าหั่นมันออกเท่าใดยี่ ยี่แปดแม่นบ่
จ้ะ
เขาเปิดแอร์ยี่แปด มันก็ไปซื้อตัวนั้นนำมันบัดนี้ก็ไปเบิ่งหน้าห้องหน้าห้องก็ออกสามตัวอีกมันโทรให้เมียมันซื้อถึกสี่ห้าหมื่นพุ่นตัว
ถึกสามตัวเข่งๆเลยบ่
สามตัวเต็มๆเลย
อืมเจ็ดสองเนาะถ่ายมันเนาะ
มันฮ้องว่าซั่นบักนั้นมันถือ
ดีใจแห้งว่าติ
ครับ
มากก็ได้โชคได้ลาภพร้อมว่าติมันออกมันออกอีหยังก็สามเจ็ดสองเนาะพอมนเนาะแสดงว่าเบอร์ห้อง
ครับสามเจ็ดสอง เบอร์ห้องที่กักตัวอยู่หั่นล่ะ
ตัวนั้นเลยเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย
มาว่าหั่น
นี่ล่ะค่ะพอหมดเป็นให้โชคให้ลาภเนาะสามเจ็ดสองเต็มๆเบอร์ห้องเด้อ เอฟ ซี เด้อแต่ว่างวดนี้ก็คือได้ยินข่าวว่าฝันดีหรือหลานบอกหรือว่าจังใด
งวดนี้ก็ ได้ยินแต่หลานแล้วมันว่า ถามเลขแน่ถามเลขแน่ว่าซั่น
โอ้คือว่างวดของหันมันก็บอกยายถืออยู่แม่นบ่หลานก็ได้
มันก็โดดๆมันก็บอกเที่ยหนึงอยู่
โอ้จ้าจ้า แต่ว่างวดนี้ก็สิมาขอเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เด้อพ่อมดเด้ออย่าลืมแม่พิมพ์เด้อนี่
ครับครับ
<laughs> พอไปลงให้ เอฟ ซี เบิ่ง ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อุ้ยมันไร
ช่องแม่พิมพ์พารวยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็มาสัมภาษณ์คนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะ
วิธีการว่าเฮาบอก
ไล่ไปได้พี่บอก
นะคะ อันคือว่าลูกหลานก็ให้โชคเพิ่นให้ตัวใดเนาะจ้างวดนี้พ่อมดเอ้ยเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่จ้า
โอ้ยอย่าให้บอกซะเบิ่งเอาเลย
อืม เพิ่นว่าจังซี่เลยบ่จ้ะ
เอาไว้สี่รถ
ให้จึงครึ่งสิเลยบ่
ครับครับ
งวดบางหันเพิ่นก็บอกถึกแม่นบ่จ้ะ
ครับครับ
อืม งวดนี้เพิ่นเลยเว้าอีกแม่นบ่ เพิ่นให้ให้ตัวใดให้สี่ห้าแม่นบ่จ้ะ
ครับครับ
ก็เลยมาเพิ่มให้อีกแต้มหนึงว่าติ
เพิ่มเพิ่มให้แต้มหนึ่ง
เพราะว่าเด็กน้อยบอกมันจะขึ้นจะลงเนาะจ้ะเนาะ
ครับครับ
ตามที่ซ่อมเบิ่งอ่ะนะ นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะพอหมดคนดวงเฮงดวงมาเนาะมาอันพักอยู่หันก็ออกเลขห้องแม่นบ่จ้ะ
ครับครับ โอ้ยสามตัว
สามตัวเคียงๆ
ตรงเป๊ะเลย
หมู่ถือหลายว่าซั่นว่าติ
สี่ห้าหมื่นพุ่นบ่
โอ้เสียดายเด้เนาะถ้าใครหอดหูเฮาก็สิได้หลายคือกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะเป็นแนวทาง เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อพอหมดให้โชคเด้อนี่เด้อ
ครับ
ให้ถือน้ำเหล้านี่เด้อสิได้มาซื้อขนมเลี้ยงเรา <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อมดเด้อให้ได้ไก่โศกให้มานำนี่เด้อค่ะเด้อให้
ครับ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 
เอฟ ซี ถือนำนี่เด้อค่ะ นี่ล่ะเฮียนพ่อมดดวงเฮงเนาะค่ะเนาะ โศกให้มาเด้อหลานเพิ่นบอกเลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ เฮียนก็ต่อยางบักคัก โศกให้มานำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ค่ะ มาตามตัวเลข เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อลูกหลานเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ